ขายที่ดินริมแม่น้ำลพบุรี อำเภอมหาราช อยุธยา เนื้อที่ขนาด สิบห้า ไร่ หน้าติดทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามสี่เจ็ด หน้ากว้างติดถนน เก้าสิบสี่ เมตร ด้านหลังติดแม่น้ำลพบุรี หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เมตร น้ำประปาไฟฟ้าพร้อม ต้นไม้ใหญ่ในแปลงที่ดินมากมาย โฉนดครุฑแดง ขายไร่ละ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท